OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ องค์กรแม่มด Hexenzirkel นั้นเป็นองค์กรที่เรียกได้ว่ามีการกล่าวถึงกันตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า Hexenzirkel เนี่ยปรากฏขึ้นมาครั้งแรกใน Voice Line ของตัวแม่มดสาวลิซ่าในตอนที่เธอกล่าวถึงโมนานะครับ ซึ่งเธอก็ได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับว่ากลุ่มแม่มด Hexenzirkel นั้นเป็นกลุ่มแม่มดที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้สีขาว และก็มักจะมีการจัดปาร์ตี้งานน้ำชา ซึ่งในปัจจุบันครับทางตัวเกมก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของพวกเขาออกมาแล้วนะครับว่ากลุ่มแม่มด Hexenzirkel นั้นคืออะไร ภายในเทศกาล Windblume ใน patch 3.5 ครับทางตัวเกมได้มีการเปิดเผยข้อมูลของเหล่า Hexenzirkel นะครับว่าพวกเธอคือกลุ่มแม่มดที่เป็นเพื่อนกัน ซึ่งภายในกลุ่มเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่แม่มดผู้วิเศษที่มีอายุยืนยาวเพียงเท่านั้นครับ ในกลุ่ม Hexenzirkel นั้นก็มีมนุษย์ธรรมดารวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยคำว่า Hexenzirkel นั้นประกอบขึ้นมาจากคำสองคำ Hexen ที่แปลว่าแม่มด และ Circle ที่แปลว่าวงกลม รวมเข้ากันเป็นวงกลมแม่มด ซึ่งมันก็ตรงตามคอนเซปต์รูปงานอาร์ตที่ทางตัวเกมได้สื่อออกมาพอดิบพอดี โดยภายในรูปนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าแม่มดในกลุ่ม Hexenzirkel นั้นน่าจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 คน ซึ่งก็เป็นผู้หญิงล้วนๆเลยนะครับ แต่ทางตัวเกมในตอนนี้นั้นเนี่ยกลับกล่าวถึงแม่มดเพียงแค่ 7 คน และก็บอกชื่อของแม่มดให้เราทราบเนี่ยเพียง 6 คนเท่านั้น โดยอย่างที่บอกครับรูปของ Hexenzirkel เนี่ยน่าจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ใช่ไหมโดยการที่ทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงแม่มดคนที่ 8 นั้น ก็อาจจะสื่อได้ว่ามันน่าจะเป็นเบาะแสเรื่องราวในอนาคต หรือไม่แน่ก็อาจจะไม่มีแม่มดคนที่ 8 ก็เป็นได้ครับ แต่เราจะไม่ได้ลงลึกถึงประเด็นของเรื่องราวแม่มดคนที่ 8 ในวันนี้ครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันครับว่าแม่มดทั้ง 6 คนที่ทางตัวเกมได้กล่าวถึงมีใครบ้าง คนแรกครับอลิส codename A เธอนั้นเป็นนักผจญภัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากในทวีปเทรแวตครับ แถมความสามารถของเธอก็ยังมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุ ความสามารถทางด้านวิศวกรรมในการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ รวมไปถึงความรู้เรื่องราวของต่างโลกที่ตัวของเธอนั้นเนี่ยเคยประสบพบเจอมาผ่านการผจญภัยนะครับ ตัวของเธอเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความสามารถในสิ่งเหล่านี้แทบทั้งนั้น ซึ่งอลิสเนี่ยเราก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่าเธอมีความสามารถมากเพียงใดนะ เพราะเธอก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะมีบทบาทมากๆในอนาคตครับ ที่สำคัญเธอยังเป็นหมาม้าคนสำคัญของน้องคลีอีกด้วย โดยในตอนนี้ครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าตัวของอลิสนั้น เธอกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน คนต่อมาครับบาเบโลส codename B ฉายายายแก่ บาเบโลสครับเธอเป็นปรมาจารย์ที่เชี่ยวชาญในด้านของศาสตร์โหราศาสตร์ การทำนายดวงชะตาจากดวงดาว อีกทั้งยังถือได้ว่าเธอเนี่ยเป็นแม่มดที่ยิ่งใหญ่อย่างมากนะ โดยตัวของโมนาโหราจารย์อัจฉริยะของเราเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของบาเบโลสคนนี้นั่นเองครับ ซึ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะบาเบโลสเนี่ยเธอยังเป็นคู่แข่งของอลิสอีกด้วยนะ ดังนั้นครับเธอก็น่าจะมีความเก่งกาจพอสมควรเลยทีเดียว เช่นเดียวกับอลิสครับในตอนนี้เราไม่ทราบนะครับว่าตัวของบาเบโลสนั้นกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนกันแน่ ถัดมาคนที่3 Right Order codename R สำหรับไรดอเดอร์เนี่ยเราจะรู้จักเธอกันในอีกชื่อหนึ่งว่านักเล่นแร่แปรธาตุโกแห่งประเทศแคนเรีย แต่เพื่อเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้หลายๆคนสงสัยนะครับก็คงจะต้องอธิบายแบบนี้ นักเล่นแร่แปรธาตุโกในประเทศแคนเรียนั้นไม่น่าจะมีเพียงแค่คนเดียวครับเนื่องจากในหนังสือสายลมและป่าเขาเนี่ยได้มีการพูดถึงสรรพนามที่ใช้ในการเรียกนักเล่นแร่แปรธาตุโกที่มีส่วนสำคัญในการก่อเรื่องให้แคนเรียถูกทำลายว่าเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุดังนั้นครับเราจึงสามารถที่จะบอกได้เลยนะครับว่าไรดอเตอร์นั้นถึงแม้ว่าเธอจะได้รับสมญานามโกแต่เธอก็ไม่น่าจะใช่นักเล่นแร่แปรธาตุที่เลวร้ายอะไรครับไรดอเตอร์เนี่ยเธอเชี่ยวชาญในศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุคีเมีย ซึ่งศาสตร์คีเมียนั้นก็เป็นศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุที่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้นั่นเองครับและที่สำคัญนะตัวของเธอก็ได้ใช้ศาสตร์นี้ในการสร้างอัลเบโดขึ้นมารวมไปจนถึงมังกรดูลินอันแสนโหดร้ายและสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่สามารถระบุชนิดได้อีกมากมายเลยทีเดียวครับแต่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เธอสร้างขึ้นมานั้นล้วนแล้วแต่ล้มเหลวครับจะเหลือก็เพียงแต่อัลเบโดเท่านั้นที่เธอสามารถสร้างขึ้นมาได้สมบูรณ์แบบและสำเร็จ ดังนั้นเธอจึงถือได้ว่าเป็นแม่ของอัลเบโด โดยในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังทำภารกิจลึกลับบางอย่างครับ เนื่องจากเนื้อหาล่าสุดเนี่ยตัวเธอได้พบเจอเข้ากับ artifact ลึกลับเข้า และหลังจากนั้นตัวเธอก็ได้ฝากอัลเบโดไว้กับอลิสที่มอนสเตดและออกเดินทางเพื่อทำภารกิจลึกลับบางอย่างที่ตอนนี้ทางตัวเกมยังไม่ได้เปิดเผยให้เรารู้ครับถัดมาคนที่ 4 นิโค codename N จากเนื้อเรื่องที่เปิดเผยออกมาล่าสุดครับตัวของนิโคเนี่ยเธอเป็นแม่มดที่กำลังศึกษาทิศทางและกฎระเบียบความเป็นไปของทวีปเทรเวตซึ่งคาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเออร์มินซูไม่มากก็น้อยนะครับเนื่องจากต้นไม้เออร์มินซูนั้นเนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่เก็บเรื่องราวความทรงจำทั้งหมดในทวีปเทรเวตเอาไว้ ดังนั้นหากจะศึกษาเกี่ยวกับทิศทางและกฎระเบียบความเป็นไปของเทรเวตก็น่าจะต้องมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับเออร์มินซูครับโดยอลิสเนี่ยได้บอกกับเราไปใน quest Windblume 3.5 นะครับว่าตัวของนิโคนั้นเคยพูดกับเราเพื่อให้ความช่วยเหลือมาก่อน ซึ่งมันก็น่าจะสื่อไปถึงเสียงปริศนาที่เคยพูดกับเราใน quest เนื้อเรื่องของสกาลามุตนั่นเองครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าตัวของนิโคเนี่ยเธออยู่ที่ไหน แต่ที่แน่ๆครับเธอกำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของความเป็นไปเป็นมาของทวีปเทรเวตเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเธอศึกษาแล้วก็รู้ความลับไปถึงขั้นไหนแล้วถ้าได้เจอเร็วๆก็น่าจะดีไม่น้อยครับสำหรับตัวของนิโคคนถัดมาครับคนที่5 อิวานอฟนา codename J โดยผมจะเรียกว่า J นะครับเพราะว่าชื่อเนี่ยค่อนข้างออกเสียงยากเนาะโดย J เนี่ยครับเป็นแม่มดที่ได้ออกจากกลุ่ม Hexenzirkel ไป เนื่องจากเธอต้องการแต่งงานกับชายที่ตนเองรักครับซึ่งในปัจจุบันนั้นเธอก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับเธอก็มีผู้สืบทอดที่รับช่วงต่อ codename J ของเธอ ซึ่งคนสืบทอดล่าสุดที่เป็นผู้สืบทอดของ J นั้นก็เป็นหญิงสาวที่มีนามว่าสกาเลตครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าสกาเลตเนี่ยตัวเธอน่าจะเป็นหญิงสาวที่เป็นชาวสเนตนายานั่นเองนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับการที่ได้มาอยู่ในกลุ่ม Hexenzirkel เนี่ยตัวของอีวานอฟนาเนี่ยก็น่าจะเป็นแม่มดที่มีความสามารถพอตัวเลยครับคนต่อมาครับคนที่ 6 คนสุดท้ายที่ทางตัวเกมได้อธิบายเรื่องราวของเธอครับเธอนั้นมีชื่อว่า Ander Daughter Code Name M Ander Daughter เนี่ยเธอเป็นหญิงสาวมนุษย์ธรรมดาที่มีอายุขัยน้อยกว่าเพื่อนๆของเธอใน Hexenzirkel ครับแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเธอก็เป็นนักเขียนที่มีความสามารถอย่างมาก อีกทั้งเธอยังเป็นเจ้าของผู้เขียนเรื่องราวเจ้าหญิงหมูป่าอีกด้วยนะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของสมาชิกในกลุ่ม Hexenzirkel ที่ทางตัวเกมได้เปิดเผยออกมาครับกลุ่ม Hexenzirkel เนี่ยเป็นกลุ่มแม่มดที่มีความสามารถอย่างไม่ต้องสงสัยครับครั้งหนึ่งเนี่ยพวกเธอเคยท้าทายเทพแห่งสายลมบาบาทอสด้วยนะซึ่งสาเหตุในการท้าทายครั้งนี้เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับอาจเป็นไปได้ครับว่าเวนติเทพขี้เมาของเราเนี่ยน่าจะไปทำเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าจึงทำให้กลุ่ม Hexenzirkel เนี่ยอยากที่จะท้าทายเขาอะนะครับอันนี้ก็เป็นการคาดเดาอะนะแต่ถ้าเป็นเวนติมันก็น่าจะเป็นเรื่องปั่นๆนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทางตัวเกมจะเขียนเนื้อเรื่องออกมาในรูปแบบไหนแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นครับจบลงด้วยการที่พวกเขาเนี่ยหันมาต่อสู้กันด้วยเสียงเพลงและบทกวีแทนซึ่งตั้งแต่นั้นมาครับกลุ่ม Hexenzirkel ก็ได้จัดปาร์ตี้งานน้ำชาขึ้นที่มอนสเตดเพื่อที่จะยุติปัญหาต่างๆและคุยเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ต่างๆที่เกิดขึ้นในทวีปแห่งนี้นะหรือว่าคุยเรื่องราวต่างๆที่พวกเธอกำลังทำอยู่ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยคือมันน่าสนใจมากๆอย่างอลิสก็น่าจะมีเรื่องราวความรู้ของต่างโลกและการผจญภัยที่เยอะแยะมากมายของเธอไรดอเตอร์ก็เป็นชาวแคนเรียซึ่งเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่เก่งกาจอาจารย์ของโมนาก็เป็นผู้ใช้ศาสตร์แห่งดวงดาวที่หาตัวจับได้ยากมากๆในทวีปแห่งนี้อีกทั้งอย่างตัวนิโคนะครับก็ยังเป็นคนที่สามารถศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวหลักการทำงานต่างๆของทวีปเทรเวตอะไรเทือกนั้นนะเรียกได้ว่าบทสนทนาที่อยู่ในโต๊ะน้ำชาเนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆครับซึ่งในอนาคตนั้นเนี่ยผมเชื่อมากๆนะครับว่ากลุ่มแม่มด Hexenzirkel นั้นน่าจะมีบทบาทอย่างมากกับเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในทวีปเทรเวตเนื่องจากอย่างที่บอกครับตัวละครที่ปรากฏขึ้นมาในกลุ่มนี้แต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะโดยในอนาคตหากมีเรื่องราวอัปเดตของ Hexenzirkel เพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในรูปแบบของคลิปวิดีโอแบบนี้กันอีกเช่นเคยนะครับหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้แล้วก็ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ